สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนชั้นเกรด 6 นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์ กับบทใหม่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในเรื่องของไฟฟ้าค่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับแรงของไฟฟ้าแล้วก็ส่วนประกอบนะคะ ของวงจรไฟฟ้าเนาะ teacher อยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะคะ
แรงไฟฟ้า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักเรียนหวีผมในวันที่อากาศแห้ง ผมของนักเรียนจะติดหวีขึ้นมาด้วย นั่นเป็นเพราะแรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้าคืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไร แรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกัน มีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลัก แรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติโดยการนำวัตถุมาขัดถูกัน เช่น เมื่อนำกระดาษมาขัดถูกับลูกโป่ง จะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุระหว่างกระดาษและลูกโป่ง เมื่อนำลูกโป่งที่ได้รับการขัดถูด้วยกระดาษ มาเข้าใกล้กับลูกโป่งที่ไม่ได้รับการขัดถูด้วยกระดาษ จะเกิดแรงดึงดูดระหว่างลูกโป่งทั้งสอง เช่นเดียวกันกับการที่เราหวีผมในวันที่มีอากาศแห้ง หวีและเส้นผมมีการขัดถูกัน จึงทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุ ดังนั้นเมื่อเราหวีผมได้สัก 2-3 ครั้ง และนำหวีเข้าใกล้เส้นผมอีกที จึงทำให้เส้นผมติดหวีขึ้นมานั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่วัตถุทุกชนิดหรอกนะ ที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของวัตถุ ระยะเวลาการขัดถู และความชื้นของวัตถุ ประเภทของวัตถุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติก ยาง แก้ว ประเภทของวัตถุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ยาก หรืออาจไม่เกิดเลย เช่น โลหะ ไม้ ระยะเวลาการขัดถูวัตถุ หากใช้ระยะเวลาในการขัดถูน้อยเกินไป อาจทำให้ไม่เกิดแรงไฟฟ้า ความชื้นของวัตถุ วัตถุที่มีความชื้นสูงอาจทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ยาก หรืออาจไม่เกิดเลย หากนำวัตถุสองชิ้นมาขัดถูกัน จะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุ ทำให้ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า เมื่อนำมาเข้าใกล้กัน ทำให้เกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้น ซึ่งก็มีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลัก โดยแรงดึงดูดเกิดขึ้นเมื่อนำวัตถุสองชิ้นที่มีประจุต่างกันเข้าใกล้กัน และแรงผลักเกิดขึ้นเมื่อนำวัตถุสองชิ้นที่มีประจุเหมือนกันเข้าใกล้กัน การทดลองแรงไฟฟ้า อุปกรณ์มีดังนี้ กระดาษเยื่อ ไม้บรรทัดพลาสติก ไม้บรรทัดเหล็ก ยางลบ ดินสอไม้ ลูกโป่ง แผ่นพลาสติกใส และกระดาษชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนการทดลอง 1. นำไม้บรรทัดพลาสติกเข้าใกล้กระดาษชิ้นเล็กๆ แล้วสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ 2. เปลี่ยนจากไม้บรรทัดพลาสติกเป็นวัตถุอื่นๆ แล้วทำกิจกรรมซ้ำ สังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ 4. นำไม้บรรทัดพลาสติกถูด้วยกระดาษเยื่อ 5. นำไม้บรรทัดพลาสติกเข้าใกล้กระดาษชิ้นเล็กๆ แล้วสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ 6. เปลี่ยนจากไม้บรรทัดพลาสติกเป็นวัตถุอื่นๆ แล้วทำกิจกรรมซ้ำ สังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ ตัวอย่างตารางบันทึกผลการทดลอง เมื่อนักเรียนทำการทดลองเสร็จแล้ว สามารถนำผลการทดลองมาแบ่งปันกับเพื่อนๆได้นะคะ ดูกันว่าผลการทดลองเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สรุปผลการทดลอง เมื่อถูวัตถุบางชนิดด้วยกระดาษเยื่อ แล้วนำเข้าใกล้เศษกระดาษชิ้นเล็กๆ วัตถุนั้นจะสามารถดึงดูดเศษกระดาษได้ แรงที่ทำให้วัตถุเบาๆ เคลื่อนที่เข้าหาวัตถุบางชนิดที่ผ่านการถูได้ เรียกว่า แรงไฟฟ้า
ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้า สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับคาบเรียนวิทยาศาสตร์ น้องๆ ทราบหรือเปล่าครับว่า สิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของทุกๆ คนในตอนนี้คืออะไรคำตอบก็คือ พลังงานยังไงล่ะครับ พลังงานเป็นสิ่งที่ช่วยให้การดำรงชีวิตเป็นไปได้อย่างราบรื่นและสะดวกสบาย พลังงานมีหลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งที่น้องๆ จะได้เรียนรู้ในวันนี้ พร้อมกับเจมส์ก็คือ พลังงานไฟฟ้านั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเจมส์ได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ในบ้านของผม แต่เพื่อนๆ มองไม่เห็นผมใช่ไหมล่ะครับ นั่นเป็นเพราะว่าบ้านของผมนั้นโดนตัดไฟครับ เนื่องจากลืมไปจ่ายค่าไฟ เอาล่ะ เพื่อที่จะได้คุยกับเพื่อนๆ ได้สะดวก เพื่อนๆ ตามผมไปข้างนอกบ้านดีกว่าครับ เอาล่ะ ผมก็กำลังสงสัยอยู่พอดีว่า ไฟฟ้าคืออะไรและมาจากไหน เราไปหาคำตอบกันครับ ซึ่งผู้ที่จะมาให้คำตอบกับผมและเพื่อนๆ ก็คือ ดรปราดครับ ดรครับ อยู่หรือเปล่าครับ ผมเจมเองครับ อ้าวเจมส์มีอะไรหรือเปล่า ค่ำแล้วทำไมยังไม่เข้าบ้าน มาหาด็อกเตอร์มีอะไรหรือ บ้านผมโดนตัดไฟครับ มืดไปหมดเลย แล้วก็พอดีว่าผมเกิดสงสัยขึ้นมานะครับว่า ไฟฟ้าคืออะไร และเกิดมาได้ยังไง ผมก็เลยว่าจะมาขอให้ด็อกเตอร์อธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ ได้สิด็อกเตอร์ชอบอยู่แล้ว การที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆ ได้พัฒนาความรู้น่ะ เอาละก่อนอื่นด็อกเตอร์ต้องถามเจมส์ก่อนว่า เจมส์รู้หรือเปล่าว่า ไฟฟ้าที่เราพูดถึงกันอยู่นี่นะมีลักษณะเป็นอย่างไร ไฟฟ้าคือแสงที่ปล่อยออกมาทำให้บ้านสว่างใช่หรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ใช่หรอก นั่นนะคือแสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งอ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวด็อกเตอร์จะอธิบายเดี๋ยวนี้แหละ
ไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้าคือ พลังงานรูปแบบหนึ่งซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ โดยเราจะนำพลังงานไฟฟ้าไปทำให้เกิดงาน เช่น การใช้พลังงานไฟฟ้าทำให้เกิดแสงจากหลอดไฟฟ้า หรือการใช้พลังงานไฟฟ้าทำให้โทรทัศน์เกิดภาพและเสียง เป็นต้น หรือพูดอย่างง่าย ๆ ว่าพลังงานไฟฟ้าคือ พลังงานที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ โดยเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานรูปแบบอื่น เช่น พลังงานกล พลังงานแสง เป็นต้น เป็นยังไงบ้างเจมส์เข้าใจที่ด็อกเตอร์อธิบายหรือเปล่า เข้าใจครับ ดีมาก ถ้าอย่างนั้นมาต่อกันดีกว่า ครับ
กับอีกหนึ่งคำถามของเจมส์ก็คือ ไฟฟ้ามาจากอะไร ไฟฟ้าเกิดจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของวงจรไฟฟ้า ส่วนเรื่องของวงจรไฟฟ้า ด็อกเตอร์จะกล่าวถึงในช่วงหลังจากนี้ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงวงจรไฟฟ้ากันก่อน ครับ วงจรไฟฟ้าหมายถึงทางเดินของกระแสไฟฟ้า ซึ่งไหลมาจากแหล่งกำเนิด ผ่านตัวนำและเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วไหลกลับไปยังแหล่งกำเนิดเดิม ซึ่งวงจรไฟฟ้าจะสมบูรณ์ได้ ก็จะต้องมีส่วนประกอบต่างๆ แต่ก่อนจะกล่าวถึง เราไปทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนดีกว่า ครับ เอาล่ะ เมื่อกี้เราค้างไว้ตรงที่เรื่องของส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าใช่ไหม ใช่ครับ ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าน่ะ จะต้องประกอบด้วยแหล่งจ่ายไฟฟ้า คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่จ่ายไฟฟ้าให้กับวงจร เช่น แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย เครื่องจ่ายไฟ เป็นต้น ส่วนประกอบต่อมา ลวดตัวนำ คืออุปกรณ์ที่นำมาต่อกับแหล่งจ่ายไฟฟ้า จากขั้วหนึ่งไปยังอีกขั้วหนึ่ง เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ลวดตัวนำที่นำกระแสไฟฟ้าได้ดีที่สุดคือ ลวดที่ทำจากเงิน แต่เนื่องจากเงินมีราคาแพงมาก จึงนิยมใช้ทองแดง ซึ่งมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าได้ดีพอสมควร และราคาไม่แพงมากนัก นอกจากนี้ยังมีโลหะชนิดอื่นๆ ที่สามารถนำไฟฟ้าได้ เช่น ทองคำ ดีบุก เหล็ก อลูมิเนียม นิกเกิล เป็นต้น ส่วนประกอบอีกหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้อย่างอื่นก็คือ โหลด หรือค่าต้านทานของเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ที่นำมาต่อในวงจรเพื่อใช้งาน เช่น ตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลม เครื่องปรับอากาศ เตารีด หลอดไฟ ตัวต้านทาน เป็นต้น และส่วนประกอบอย่างต่อมาก็คือ สวิตช์ คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้า ซึ่งจำเป็นจะต้องต่อสวิตช์เข้าไปในวงจร เพื่อทำหน้าที่ตัดต่อและควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้า ส่วนประกอบสุดท้ายคือฟิวส์ซึ่งฟิวส์คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้วงจรไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ได้รับความเสียหาย เนื่องจากการทำงานผิดปกติของวงจร เช่น เกิดการลัดวงจร เมื่อเกิดการผิดปกติ ฟิวส์จะทำหน้าที่ในการตัดวงจรที่เรียกว่าฟิวส์ขาดนั่นเอง เป็นยังไงบ้าง ไม่งงใช่ไหม ใช่ครับ ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมทดสอบความรู้กันสักหน่อยดีกว่า ครับ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด
เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
เป็นยังไงบ้างเจมส์มีส่วนใดที่ไม่เข้าใจบ้างไหม ไม่มีครับ ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวด็อกเตอร์จะสรุปเนื้อหาให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้า คือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ โดยเราจะนำพลังงานไฟฟ้าไปทำให้เกิดงาน เช่น การใช้พลังงานไฟฟ้าทำให้เกิดแสงจากหลอดไฟฟ้า หรือการใช้พลังงานไฟฟ้าทำให้โทรทัศน์เกิดภาพและเสียงเป็นต้น วงจรไฟฟ้าหมายถึงทางเดินของกระแสไฟฟ้า ซึ่งไหลมาจากแหล่งกำเนิด ผ่านตัวนำและเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วไหลกลับไปยังแหล่งกำเนิดเดิม ซึ่งวงจรไฟฟ้ามีส่วนประกอบดังนี้ 1. เครื่องกำเนิดไฟฟ้า 2. ลวดตัวนำ 3. เครื่องใช้ไฟฟ้า 4. สวิตช์ 5. ฟิวส์ เอาล่ะครับน้องๆ หลังจากที่เรียนรู้กันมาแล้ว เราก็มาทำแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวกันสักหน่อยดีกว่าครับ หน้าที่สำคัญของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า คือทำหน้าที่จ่ายไฟฟ้าแก่วงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าจะสมบูรณ์ได้นั้น จะต้องมีส่วนประกอบดังนี้ คือ แหล่งจ่ายไฟหรือเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้า ลวดตัวนำ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือโหลด นอกจากนี้ยังรวมถึงสวิตช์และฟิวส์ด้วย ฟิวส์ทำหน้าที่ในการเป็นตัวตัดวงจร หรือตัดกระแสไฟในวงจร เมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้น เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ในปัจจุบันลวดตัวนำไฟฟ้านิยมทำมาจากทองแดง เนื่องจากมีราคาไม่สูงมาก และยังนำไฟฟ้าได้ดี ลวดตัวนำไฟฟ้าที่ทำจากเงินจะนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด แต่ไม่นิยมเนื่องจากราคาสูง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ความรู้เรื่องไฟฟ้าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะครับ ความสนุกของเราในวันนี้ก็หมดลงแล้ว ในคราวหน้าน้องๆจะได้เรียนรู้กันต่อกับการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ซึ่งจะทำให้น้องๆ เกิดความรู้และจินตนาการใหม่ๆ มากมาย อย่าพลาดนะครับ วันนี้สวัสดีครับ